สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สำหรับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเพื่อการมีบุตรแล้วนะครับผมวิธีไหนที่จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยแล้วก็เห็นผลได้ชัดเจนที่สุดครับ
ถ้าพูดถึง ประสิทธิภาพหรืออัตราการตั้งครรภ์ที่สูงสุดในขณะนี้นะครับมีอัตราความสำเร็จที่ประมาณ 40-70% ก็คือการทำเด็กหลอดแก้ว รวมถึงการช่วยในการปฏิสนธิ ซึ่งเราจะใช้เชื้อหนึ่งตัวเนี่ยฉีดเข้าสู่ผนังไข่โดยตรง ซึ่งมักจะใช้ในคนไข้ที่มีเชื้อมีปัญหาจำนวนน้อยหรือคุณภาพไม่ดีนะครับ หรือ IVF กับ ICSI นั่นเอง
ครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยคุณหมอจะเลือกพิจารณาจากวิธีการไหนแล้วก็เพราะอะไรครับ
ข้อบ่งชี้ในการทำเด็กหลอดแก้วนั้นเนี่ยมันก็จะแบ่งในส่วนในของภาคสตรีเองนะครับ ก็จะเป็นคนที่ต้องมีข้อไข่ที่ตีบตันทั้งสองข้าง หรือมีปัญหาอื่นๆประกอบด้วย ส่วนในผู้ชายเองเนี่ยก็จะมีการติดของตัวเชื้อที่มีจำนวนน้อยหรือเคลื่อนไหวไม่ค่อยดี ในกรณีถัดมาก็คือเรามีการรักษาโดยวิธีอื่นแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เช่นการฉีดเชื้อเข้าโพรงมดลูกหลายๆครั้งแล้วไม่สำเร็จเป็นต้น ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการรักษาที่ทำให้คุณภาพดีขึ้น
แล้วปัจจัยนะครับอะไรที่เป็นปัจจัยที่จะทำให้ประสบความสำเร็จสูงขึ้นครับอาจารย์
ในส่วนของคู่สามีภรรยานั้นนะต้องมีความตั้งใจจริงในการรักษาที่จะมีบุตรที่จะถึงสำเร็จได้ง่าย ข้อที่ 2 ก็คือในส่วนโรงพยาบาลเองเนี่ยแน่นอนครับต้องมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีห้องแลบที่มีคุณภาพดีนะครับแล้วก็ความเชี่ยวชาญของแพทย์และบุคลากรทุกระดับ ซึ่งทางโรงพยาบาลเอกชัยเรามีความพร้อมที่ให้บริการด้านนี้แล้ว
ครับผมจะเห็นได้ว่านะครับการมีบุตรยากนะครับผมจะไม่ใช่เป็นปัญหาอีกต่อไปนะครับถ้ามาปรึกษากันที่โรงพยาบาลเอกชัยนะครับผมเพราะว่าการมีบุตรนะครับก็จะช่วยเติมเต็มคำว่าครอบครัวให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับวันนี้สังต้องขอบคุณนะครับผมกับคุณหมอที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการมีบุตรยากและรวมถึงพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการ Healthy Guide by เอกชัย Hospital สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ